สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยครับ Keng PC Gamer ขอนำเพื่อนๆทุกท่านมารับชมการจำลองการแข่งขันฟุตบอล Premierleague ของอังกฤษครับคู่วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับทาง ทู พรีเมียร์ฟุตบอลสี่กับเป็นการ พบกันระหว่างครับเชลซีเปิดถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับจะต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับนี่เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาผ่าน FIFA ยี่สิบสอง PlayStation ห้า จาก Channel YouTube Keng PC Gamer นะครับอย่างไรเพื่อนๆก็ รับชมกันเพื่อความบันเทิงก่อนจริงนะครับแมตช์นี้ไม่มีผลต่อแมตช์การแข่งขันจริงอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นฝากเพื่อนๆถูกใจก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราในการทำคลิปนี้ด้วยนะครับผม นี่คือบรรยากาศก่อนจะเริ่มเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับทางเชลซีแล้วก็เลสเตอร์ต่าง แพ้มาด้วยกันทั้งคู่ในนัดที่ผ่านมานะครับเกมนี้ก็มาเจอกันเองว่าดูว่าผลงานจะเป็นอย่างไรใน เก้าสิบ นาทีแล้วครับมาดูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านเชลซีกันก่อนนะครับประตูเป็นเอดวาร์เมนดี้ครับกองหลังมีอาสปิลิเกต้าเดโกซินวามาร์คคูคูเรยานะครับส่วนวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นลิสเจมครับกลางมีคอนเนอร์กาลเกอร์จอร์จินโยเบนชิเวลครับฝั่งซ้ายส่วนในรุกเป็นเมสันเมาส์กับไรฮิมเซอร์ลิงครับกองหน้าเป็นคายฮาวเวสนะครับเชลซีเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับระบบการยืนวันนี้ครับ ส่วนฝั่งของเลสเตอร์นะครับประตูเป็นแดนนี่วอร์ดครับกองหลังมีทิโมธีกาสตานดานิเอลอาร์มาตี้จอห์นนี่อีแวนส์เจมส์จัสตินครับกลางมีติดมันครับวิลฟิตเอ็นดีดีเจมส์แมดิสันส่วนสามประสานก็เป็นอาโยเซเปเรสเจมี่วาร์ดี้และฮาวิบาร์นส์นะครับนี่ฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้เป็น สี่ สาม สาม นะครับดวลกับเชลซีในวันนี้ คุณที่แข่งจริงอย่าลืมครับในค่ำคืนวันเสาร์นี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทาง True Premier Football สี่ ถ่ายทอดสดให้เราได้ชมกันนะครับในส่วนของผู้บรรยายในแมตช์นี้จำลองขึ้นมาเป็นแอดมินเก่งจาก Channel YouTube Keng PC Gamer จะรับที่ในการพากย์บรรยายคู่นี้ให้แฟนๆได้รับชมกันนะครับ อ่าครับเกมกำลังจะเริ่มแล้วเป็นทีมเยือนจะได้สตาร์ทเริ่มก่อนนะครับฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ครับ เช็คความพร้อมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับอ่าครับเกมเริ่มเป็นเลสเตอร์ซิตี้ได้เริ่มก่อนจะบุกจากขวาไปซ้ายดวลกับเชลซีเจ้าบ้านจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ บอลของฝั่งเลสเตอร์จะขึ้นทางฝั่งซ้ายขึ้นที่จัสตินก่อน อีแวนส์เชลซีไปตั้งโซนรับก่อนครับจัสตินให้มาโอ้มีช่องครับถึงมาดิสันแล้วกาดของวาร์ดี้ครับโอ้โหว่าจะ งัดไอ้หนีกูกูเรย่าเลยครับอืมเดี๋ยวซินวาต้องมาช่วยก่อนครับเกมรับของเชลซีก็นัดที่แล้วนี่ก็พ่ายต่อลีดมาศูนย์ประตูต่อสามครับสำหรับเชลซี ส่วนเลสเตอร์ก็แพ้มาเช่นเดียวกันนะครับต่อเซาท์แฮมป์ตันเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับโอกาสของเชลซีขึ้นทางซ้ายที่ชิเบลเอาตั้งที่จอร์จิโยกลางมีขอครับกาลเกอร์กาลเกอร์ออกมาครับดูที่ลิสเจมโอ้โหโยกหนีมาได้แล้วคืนมาลิสเจมโอกาสของกาลเกอร์โอ้โห ว่าเข้ามาในกรอบเขตโทษครับทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับช็อตนี้ แดนนี่วอร์ดเปิดมาตั้งใหม่ของเลสเตอร์ กสินงัดมาแล้วเดโกซิมาครับดุนมาเกี่ยวได้ตรงกลางเมดิสันนะครับข้ามฟากมาฝั่งขวาอายุเซเบเลสให้มาที่กัสตัน ป่ายเลยครับ ทางฝั่งขวาไต่เส้นอยู่โอ้โหโยกโอ้โหดูเข้าหนักของคูคูเรย่าแล้วเหลืองมาก่อนแล้วครับโอ้โหเชลซีมาโดนเหลืองเร็วนะครับ มาคูคูเรย่า ก็ขาดคาริดูคูลิบารี่ด้วยนะครับเกมนี้เราต้องส่งคูคูเรย่าลงมานะครับในตำแหน่งฝั่งยืนเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับ ผ่านมาสิบเอ็ดนาทีเศษแล้วครับผมมีใบเหลืองแรกของเกมแล้วนะครับเป็นฝั่งของมาคูคูเรย่าของเชลซีครับ ฟรีคิกของเลสเตอร์ซิตี้เปิดเข้ามาแล้วได้สะบัดโอ้โหจะกินเสาแรกครับโอ้วิลฟรีดเอนดิดี้ครับโอ้เกือบจะขึ้นนำนะครับเลสเตอร์ดูได้ take ตัวขึ้นแล้วสะบัดบอลพุ่งไปที่เสาแรกแล้วเอโดเมดี้ครับพุ่งมาไวยังทันอยู่นะครับเมดี้ เสียดายสุดๆเลยครับช็อตนี้ อ่าเป็นเตะมุมของเลสเตอร์ครับเจมส์แมดิสันเปิดไปลุ้นเปิดมาที่เสาแรกครับเป็นชิเวลมงเคลียร์ทิ้งออกมา เอาเซเบเลสผมจะได้เราเล่นต่อเลือกมาครับที่วาดี้ซ้ายโอ้โหดูครับว่าเมนดี้ จะโดนเล่นงานเป็นครั้งที่สองครับเมนดี้โอ้โหแล้วดูวาดี้ครับ ซึ่งเข้าซ้ายยิงมาโอ้โหทีของบอล <laughs> มาแรงเร็วนะครับ เราต้องออกแรงเซฟออกไปนะครับเมนดี้เป็นเตะมุมของเลสเตอร์เบดิสัน เมดิสัน เอาตัวเลือกเปิดมาโด่งๆแล้วขึ้นโขก เป็นอีแวนส์กดไม่ลงครับ <laughs> ช็อตนี้ ตั้งแต่เขตประตูของเชลซีครับโดนเลสเตอร์ มากดดันอยู่พอสมควรเลยครับช่วงเริ่มเกมแรกๆ ครับเดอร์เมนดี้ ยังได้รับความไว้วางใจอยู่นะครับ อย่างที่มีข้อผิดพลาดให้เกิดขึ้นในเกมล่าสุด อาร์ซิเกต้า กาลเกอร์ครับมาที่ลิสเจมครับให้กับเมสันเมาส์แล้วฮาเวสออกมาทางขวาครับลิสเจม ยังได้ย้อนกลับมาคาราเกอร์เจมส์ ดูยังไม่เปิดเลือกจ่ายไม่ดีครับติดจัสตินแล้วพาวิบาลใช่กับเจมี่วาร์ดี้ทางขวามีเปเรสอยู่แล้วดูว่าได้เติมมาของเลสเตอร์ไอครับเจมส์จัสตินหลุดมาทางซ้ายโอ้แล้วแต่งจังหวะแรกไม่ดีครับคืน ฮาวิบานแล้วโอ้โหอาร์ซิเกต้าครับมาแก้ไขได้ฝั่งเชลซี รอย้อนกลับบ้างหลายมาต่อที่ฮาเวสครับให้กับเมสันเมาส์เหลือบมองเพื่อนในเขตโทษมีสเตอร์ลิงรออยู่เมสันเมาส์ ย้อนกลับมาแล้วลีสเจมตักไปที่ได้โขกครับกันเกอร์โอ้โหหนึ่งศูนย์ ดูการของเชลซีครับจากคอร์เนอร์กาลาเกอร์ครับหนึ่งหนึ่งตรงนั้นรออยู่แล้ว โอ้โห ไม่มีใครที่ตามประกบเขาอยู่เลยครับมาจังหวะได้ขึ้นหม่งดูกองเชียร์ ของผมผู้หญิงผมขาวนี่น่ารักนะไม่สู้แซวนิดนึงเปิดมาแล้วขึ้นโขก โอ้โหครับว่ากดเน่งๆตรงนี้ครับ อือหือ แล้วก็โอ้โหเทคอยู่ด้านหลังครับ ทิโมธีกาสตานครับ หนึ่งศูนย์ครับเชลซี เจ้าบ้านออกนำแล้วครับจากลูกโมงนะครับ ก็ใช้เวลายี่สิบสี่นาทีครับนี่เลสเตอร์ไปเป็น หนึ่งศูนย์ ครับเริ่มต้องตามแล้วครับเลสเตอร์ เอดิดี้ ด้านในออกไปทางขวาเลยครับอาร์เซเบเลสคืนเอดิดี้ เชลซีตั้งโซนรอแล้วนะครับเอดิดี้หมุนวนหาเมดิสันจ่ายไม่ดีครับเสร็จจอร์จินโญ่แล้วดูสเตอร์ลิงไปกับฮาเวตแล้วฮาเวตได้ต่อที่สเตอร์ลิงไปกับบอลครับใช้คอมเร็วหนีสเตอร์ลิงมาเจอกับติวดี้กาสตันสเตอร์ลิงเข้าขวาโยกมาแถวสองมีจอร์จินโญ่ขืนสเตอร์ลิงผ่านโอ้โห โอ้มาได้โดนอัดเหมือนกันแล้วก็เหลืองมาบ้างครับฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ แล้วติโมธีกาสตานครับโดน เจอสเตอร์ลิงไปคลึงบอลหนีนี่ปล่อยไปนี่ก็สุ่มเสี่ยงนะครับต้องขอหยุดไว้ก่อนนะครับ ยอมเหลืองครับทิโมธีกาสตานเป็นฟรีคิกของเชลซีบ้างครับ นาทีที่สิบเก้าได้ลุ้นจากเมสันเมาส์ จากด้านข้างครับ นอกกรอบเขตโทษ ฝั่งซ้าย อ่าครับดูว่าจะเล่นอย่างไรครับเมสันเมาส์ กำแพงสามครับที่เดนนี่วอร์ดขอมาครับฝั่งของเลสเตอร์ครับ สมาธิแล้วต้องอยู่ครับลุ้นเอาประตูที่สอง มีซันเมาเปิดมาแล้วได้ขึ้นโขกไม่โดนบอลครับติดอีแวนสองฝั่งเลสเตอร์หนุนไปใหม่ครับเตโกซินวาแล้วก็เลยให้สเตอร์ลิงไปช้าอีแวนส์ไม่ยอมให้ผ่าน อาโยเซ่เบเลส เพื่อนกำลังทยอยกันขึ้นเติมมาอยู่กาสตาครับไหลมายาวๆถึงอาโยเซ่เบเลส อาซันได้เติมครับไหลมา โอ้แล้วจะดวลกับทางด้านชิวเวลเปิดติดบล็อกแล้วครับมาดิวที่กาสตัน เป็นทุ่มของเลสเตอร์ซิตี้ มาติดแล้วมันจ่ายไม่ดีครับติดแล้วครับอาครับเชลซีสเตอร์ลิง เอาให้กับชิเวลครับมาด้านในใหม่กาเลเกอร์ สั้นๆกับจอร์จิโญ่กาเลเกอร์ขวาครับมีลิเซม ลิเซมให้โอ้โหต้องรีบขึ้นครับเมสันเมาส์เจอบีบ เมสันเมาส์ไปเองครับเมสันเมาส์โอ้โหผ่านมาสองได้แล้วเลยมีแถวสองครับเลือกกลับมากาเลเกอร์ซ้ายตรงนี้โอ้โหติดอีแวนส์ โอ้เลสเตอร์อายูเซเบสช้าครับจอร์จินโญ่สไลด์ขวางครับแย่งบอลกลับคืนไม่ได้ครับเชลซีโอกาสของเมสันเมาส์ไหลมาโอ้โหแล้วซัดแบบนี้มาฮาเบิร์ตครับติดเซฟของเดนนี่บอต โอ้ไม่ได้ประตูที่สองนะครับน่าจะน่าจะรับหน้าก่อน ดูการ์ดของคายแบต โอ้แต่ถ้าไม่ลำนี่ก็ยิงติดเซฟอยู่นะครับ อะไรครับมาดู เซตขึ้นมาใหม่ของฝั่งเลสเตอร์จากเขตประตูนะครับตั้งเตะแล้ววางมาทางขวา มงย้อนคืนกลับมาเลยครับ กัสตัน ซ้ายขอคำฝากครับที่หาวีบานแล้วชงต่อให้กับวาดี้ครับโอ้โห ดูครับไปต้องจับโอเมดี้ออกมาครับโอ้ตัดสินใจดีครับ ลุ้นตีเสมอได้ครับเลสเตอร์เมื่อสักครู่แต่ว่าต้องชมครับเมดี้รีบมาปิดช่องของวาดี้ไว้ก่อนนะครับออกมากดดันเลยครับ อ่าเต็มมุมของเลสเตอร์ลุ้นตามตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งแรก เมดิสัน ไอสัญญาณเพื่อนแล้ว ประตูเล็งครับขอเปิดเปิดมาตรงกลางประตูครับโอ้โหแล้วมงออกมาได้ครับ เก็บแถวสองอาร์เซเปเรสโยกเข้าขวาอาร์เซเปเรสเจอกาลาเกอร์กวาดไปแบบนี้ก็ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับโดนที่บอลก่อนแล้วฮาเวสคืนสเตอร์ลิงแต่เข้ามาต่อตัวของเชลซีอาร์ทีเมสันเมาส์เมสันเมาส์ ไปไม่ได้ วนรอเพื่อนมาครับสเตอร์ลิง เชื่อมกับลิสเจมสเตอร์ลิงโอ้โหเจออาร์มาตี้ครับ <laughs> ทิ้งยาวไปข้างหน้าครับฝั่งของเลสเตอร์เอาแล้วเดียโกซินวาโอ้ไม่ผ่านวาร์ดี้แต่ยังดีครับที่มีเพื่อนมาช่วยไว้ได้ก่อน จอร์จินโญ่ ดูจะเน้นชัวร์แล้วก็เกรงๆด้วยครับฝั่งของเชลซีอ่าครับไลฮิมสเตอร์ลิง กลับมาฮาเวตที่ขวาของสเตอร์ลิงโยกได้ <laughs> ติดเอ็ดดี้ใส่คนนึงก็สั่นโอ้โหดูกันไปจอร์จินโญ่แล้วยิงแบบนี้ก็โอ้โหเขาทางอยู่แต่ว่าดูครับเดนนี่วอร์ด ช็อตต่อเนื่องงี้ของจอร์จินโญ่ครับซัดโอ้โหบีบล็อกมาแล้วโอ้โหยังไวครับแม่เดนนี่วอร์ด ยังหนึ่งศูนย์อยู่ครับเชลซี แต่มุมครับมีเมสเมาขอเล่นใกล้ๆกับลาฮิมสเตอร์ลิงโยกนี้ได้สเตอร์ลิงมาในกรอบแล้วเข้าซ้ายไหลมาแล้วของกาลาเกอร์ครับโอ้โห โอ้ยังหนึ่งศูนย์อยู่ ดูครับชิงกันใกล้ๆตรงนี้สั้นๆครับไปมาแล้วกาลาเกอร์ครับขวา เบียดไม่เท่าไหร่ครับโดนมือของเดนนิวอร์ด ยังยังหนึ่งศูนย์อยู่เลยครับเชลซี ก็ต้องการตัวที่สองครับหนีห่างให้ได้ในช่วงกำลัง จะจบท้ายครึ่งแรกนี้ทดเกินมาแล้วด้วยครับโอ้เข้าถึงทีที่ห้าสิบสองแล้ว ทดสามนาทีมาแต่ว่าสินยังไม่เป่าบอลยังไม่นิ่งสเตอร์ลิงมาขอไม่ผ่าน แล้วก็จบเกมครึ่งแรกเลยครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ครับคู่ระหว่างเชลซีกับเลสเตอร์ซิตี้ก็เป็นเชลซีที่กุมความได้เปรียบก่อนครับได้ประตูขึ้นนำจากคอนเนอร์กาลาเกอร์ไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวเราไปพักงานสักครู่ครับชมสิ่งที่น่าสนใจแล้วจะกลับมารับชมกันต่อในครึ่งหลังอีกสี่สิบห้านาทีนะครับผมเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ อ่าครับกลับมา ชมกันต่อในครึ่งหลังนะครับเกมเริ่มครับเป็นเชลซีได้เริ่มก่อนบ้างนะครับในครึ่งหลัง อ่าครับดูหนึ่งประตูนี้ก็ยังสบายใจไม่ได้ครับสำหรับฝั่งของเจ้าบ้านเชลซีนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับสามนัดผ่านไปมีอยู่สี่คะแนนส่วนเลสเตอร์อยู่อันดับที่สิบเก้าครับสามนัดมีหนึ่งคะแนนครับการของเชลซีสลิงครับพา มาทางฝั่งซ้ายสลิงตวัดกลับเข้ามาครับติดทีโมที่กาสัน ครับ ยาวๆมาของกาสันออกขวาครับอาโยเซ่เปิดข้ามมาบอลตกพื้นมีอาร์สลิเกต้าครับรอดักอยู่แล้ว ชิเวล ตั้งที่สเตอร์ลิงคืนจอร์จินโญ่ครับด้านในมีกาลาเกอร์สเตอร์ลิงแปะจอร์จินโญ่ได้เติมชิเวล ชิเวลเปิดข้ามมาแล้วดูฮาวแบตกลับมาที่สเตอร์ลิงโอ้โหไม่ได้ครับว่า สองศูนย์ ของเชลซียังไม่มา โอ้นี่ทำกันสวยครับแต่ว่าแปรนี้ของสเตอร์ลิงมันโค้งไม่พอครับโอ้วางเท้าแล้วกล่าวว่า หนีมือแล้วนี่ครับโอ้โหนิดเดียวครับ เดนดี้บอร์ด พุ่งก็ไม่ทันแล้วแต่ว่าบอลนี่แหละครับ สเตอร์ลิงเหลือเชื่อครับตัวนี้ต้องต้องมาครับเชลซี
Substitution for Leicester City. Coming off the pitch,
นะครับดูโอกาส
number seventeen, Ayoze Perez.
เปลี่ยนตัวครับ เชลซีส่งผู้เสียลงมาครับแล้วก็ฝั่งของเลสเตอร์
To be replaced by number eleven, Marc Albrighton.
ก็เป็นมาร์คอัลไบรตันนะครับจะลงมาแทนอาโยเซเปเรสครับ ทีที่ห้าสิบสามนะครับ อ่าก็เป็นตั้งขึ้นมาใหม่ครับฝั่งของเลสเตอร์จัสติน เจมส์แมดิสัน เอ็นดีดีครับให้กับแมดิสันแล้ววาร์ดี้ชิงขึ้นอ่าครับงัดข้ามมาไปปั๊มแย่งนี้ก็ความสูง กดลิเซียมไม่ได้นะครับเสียบอลไปครับฝั่งของเลสเตอร์แล้วเป็นเชลซีจะกาลเกอร์ให้กับจอร์จินโญ่ อ่าครับเซอร์ลิง ขยับเข้าอยู่ด้านในนะครับ จอร์จินโญ่
Can the owner of the red hatchback blocking the emergency exit please return to your vehicle immediately?
ดูครับเชล ซีไม่อยากพลาดนะครับ เน้นชัว ร์ผู้สิทธิ์ ขึ้น จอร์จินโญ่
Thank you.
กาลเกอร์อ่าครับให้มาที่สเตอร์ลิง มาถึงกาลาเกอร์แล้วได้ซัดโอ้โห เจอบล็อกก่อนครับโอกาสได้เติมมาของเมสันเมาส์ วางมาไม่ดีอีกแล้วครับเดนวอร์ด ใครๆช่วยกันบีบแย่งคืนกลับมาได้ครับฝั่งของเลสเตอร์ ทางซ้ายฮาวิบานเจอกับลีสเจมบานขอวัดหน่อยครับจะหนีลีสเจมมาแล้วเปิดไม่ได้ คืนกลับมา จัสติน ชนกับเมสันเมาส์ อะไรครับมีขยับเปลี่ยนฝั่งของเชลซีครับถอดลีสเจมออกแล้วก็เป็นคาลัมฮัดสันโอรอยครับที่ลงมาแทนลีสเจมนะครับ ทุ่มออกมาเบดิสันอยู่ที่ เอ็น ดี ดี แล้วดิลมันซัดเลยครับโอ้โห เมนดี้ ว่าดีที่ไม่เผลอนะครับส่งไกลครับน้ำหนักทิศทางได้ได้แรงแต่ว่าเมนดี้ปฏิเสธไม่ได้ครับ แต่มุมของเลสเตอร์แมดิสันเปิดมาแล้วเป็นกาลาเกอร์ครับสกัดออกมาได้สลิง เก็บต่อคืนเมสันเมาส์ ปูลิเซสให้กับคูคูเรยา อาครับสลิงเล่นกับพูลิสิตแล้วดูพื้นที่ทางซ้ายมาถึงเซอร์ลิงแล้วครับจากฮาร์เวตเซอร์ลิง คืนพูลิสิต ขวาของเซอร์ลิงโอ้โหเจอรวบอีกแล้วเสียบอลไปครับแล้วดูจังหวะตอบโต้กับ โอ้โหให้มา เอาครับดูฮาวิบานเจอกับอาร์สลิเกต้ากลึงอยู่แล้วโยกดีได้แล้วให้มาใกล้ๆแบบนี้ครับโอ้โหซัดของวาดี้ติดเซฟ โอ้ยังตีเสมอไม่ได้ครับแล้วเบนดี้ หัวทิ้งออกมาครับ เปิดมาไม่ดีฮาวิบานส์ มาแล้วเลือกกับมาดิสันแล้วดูฮาวิบานที่มาแบบซัดเลยครับโอ้โห มาตีเสมอได้ครับเลสเตอร์ เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้ดูความพยายามของเลสเตอร์ครับทำได้ครับ โอ้เชลซีไปผ่อนเกมแบบนี้ก็โดน เลสเตอร์ครับ มาเล่นงานตีเสมอจนได้ครับโอ้โหแล้วซัดเสาแรกเลยนะครับ การของฮาวิบานส์ ดูเมนดี้ครับยืนอยู่ตรงนั้นแล้วแต่ว่ามั่นใจครับฮาวิบานส์ มาใช้ความแรงของบอลนะครับ อ่าก็เป็นหนึ่งหนึ่งครับเกมที่แซมฟอร์ดครับบีตามดีเสมอได้แล้ว เราดูที่เชลซีจะทำอย่างไร จอร์จินโญ่ ให้กับคาราเกอร์ จะเข้าสู่ช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายของเกมนะครับ ฮัตสันโอดอย ออกมาแล้วมี ฮาเวตที่ขยับออกมาที่ฮัตสันโอดอยเลือกที่ฮาเวตแล้วออกมาครับดูเวสมอเปิดมาแล้วโอ้โหไม่ถึงเซอร์ลิง เลียได้จอร์จินโญ่หนุนไปใหม่แล้วดูพุสิทธิ์พลิกมาโอกาสของฮาเวตครับโอ้โห โอ้เชลซีครับหนีเป็น สองหนึ่ง เลยครับมาจนได้จากไคฮาเวตครับโอ้โหพยายามครับเชลซี ช่องเจาะกดดันใส่เลสเตอร์แล้วก็มาหนีห่างอีกครั้งหนึ่งเลยครับเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ ดูช็อตตั้งนี้ ดูพลิกมาครับให้มาง่ายๆเลยครับระยะตรงนั้นครับ เข้าสายตวัดเร็วนะครับ แฟนๆได้เฮกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับขึ้นนำเป็น สองหนึ่ง ก็สามแต้มนี้ถือว่าสำคัญมากๆครับสำหรับเชลซีถ้าทำได้ อ่าครับเอดิดี้ พาไปซ้ายก็ยังมีเวลาครับสำหรับเลสเตอร์บาร์นส์ อาบานส์คืนมาที่จัสติน ครับสมาที่เมดิสันเอ็นดีดีเอ็นดีดีมาแล้วให้โอกาสที่วาร์ดี้ครับโอ้โหนี่ซัดด้วยซ้ายครับว่า ที่เสียสำคัญของเอโดเมนดี้ครับยังตีสวนไม่ได้ครับเลสเตอร์หลุดมาเลยครับเข้าซ้ายของวาร์ดี้แล้วซัดเลยครับโอ้โหดูครับ เป็นด้านหัวเข่าทางด้านซ้ายครับช่วยเซฟไปได้ครับเอโดเมนดี้อ่าครับมีเปลี่ยนครับเชลซีเดสมาออกส่งทากิมซีเยกลงมาแทนนะครับ นาทีที่แปดสิบเอ็ดครับ เปิดเต็มมุมครับเบดิสันเปิดมาแล้วขึ้นโขกได้ครับเตโกซินว่า อัดไปแบบนี้ก็ดูความพยายามลุยมาแล้วสินเป่าแล้วครับ โอ้ช็อตนี้มี ช่วงล้ำหน้าไปก่อนนะครับเมื่อสักครู่ อ่าครับมีเปลี่ยนครับ ส่งบูบาการีซูมเร่ครับลงมาแทนเจมส์เมดิสันครับ ที่ แปด สิบสามนาทีนะครับ อ่าครับเริ่มเคาะแล้วฝั่งของเชลซีนะครับกาลเกอร์ ออกมาฮัสซันโดดอย ไว้ใจเสียแล้วดูเลสเตอร์ครับยังลุ้นลุ้นตีเสมออยู่อ่าครับไปมาทางฝั่งซ้าย ไอบานจะดวลกับอาซิเกต้า ดวลกลับมาแล้วดูให้บอลถึงวาร์ดี้ครับมาที่เอ็ดดี้โอกาสของวาร์ดี้แล้วแบบนี้มีโจ โอ้แป๊กไปเองครับทิโมธีกาสตานครับ โอ้เพื่อนปล่อยให้ครับกล่าวว่าชัวร์สุดแล้วแล้วดูเจ้าตัวครับยิงวืดไปเองครับโอ้โหจะแปลเน้นๆครับกลายเป็นว่า ทำพลาดไปเองเลยครับช็อตนี้โอ้โห เหลือเวลา สองนาทีครับไม่รวมทดนะครับ โพลิซิส เชลซีเออน่าจะเน้นที่สามแต้มสำคัญในแมตช์นี้ก่อนแล้วนะครับ กาลเกอร์ทดขึ้นมาห้านาทีครับยังมีเวลาสำหรับเชลซีแล้วก็ เลสเตอร์นะครับ จอร์จินโญ่กลับมาเทโกซินวา กาลเกอร์ ออกมาที่ซีเยกแล้วครับเพิ่งแรงมาใหม่ๆครับจะแต่อ้อมเสียหน่อยไม่ยอมให้ผ่าน ดู ต่อตัวขึ้นมาบ้างวาดี้ไหลให้ครับแล้วดูกูกูเรย่าครับยังตามปิดเหลี่ยมได้โอ้เราไปขึ้นเมนดี้มา ให้เพื่อนเล่นยากเลยครับเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็ผู้ตัดสินเป่าจบเกมนี้ไปเป็นว่าในนี้เลยครับเชลซีเอาชนะเลสเตอร์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆรับชมแล้วถูกใจฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรากันด้วยนะครับแล้วก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนขอให้ท่านมีความสุขในการ รับชมฟุตบอลนะครับผมเรามีโอกาสมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับมาเจอกันครับ